เคยเป็นกันไหมครับทุกคนที่เรากำลังทำงานอยู่ แล้วไฟดับขึ้นมา คอมก็ดับตาม แล้วงานที่ทำไว้ก็ลืมเซฟทำให้งานหาย ต้องมาเริ่มทำงานใหม่ สิ่งแบบเนี้ยมันไม่ควรเกิดขึ้นนะครับ และวันเนี้ยผมมีตัวช่วยมาช่วยทุกคนครับ นั่นก็คือ UPS หรือที่ทุกคนรู้จักกันคือเครื่องสำรองไฟนั่นเองครับ ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการทำงานของเจ้าตัว UPS หรือเครื่องสำรองไฟนี้นะครับ โดยที่ตัว UPS หรือเครื่องสำรองไฟนี้นะครับ จะต่อกับปลั๊กไฟบ้านครับผม โดยที่จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นปลั๊กไฟบ้าน แล้วก็เป็น UPS แล้วก็เป็นคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราใช้ครับ ประโยชน์ของมันดียังไงบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ คือมันป้องกันไฟดับ โดยที่เมื่อไฟดับปุ๊บ ระบบใน UPS จะทำงานทันทีทำให้เรามีไฟใช้งานต่อไม่ว่าจะเป็นการทำงานเล่นเกมหรืออื่นๆนะครับทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดที่ต่อกับ UPS นั้นไม่ทำให้เกิดไฟกระชากอีกด้วยครับ ไฟกระชากอันตรายยังไง มันสามารถทำให้เมนบอร์ดหรือคอมพิวเตอร์หรือไม่ว่าจะเป็นวงจรอะไรก็ตามพังได้ครับ UPS นะครับเหมาะกับใครบ้าง ผมบอกเลยว่าเหมาะกับทุกคนเลยครับ ที่ใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์เราเตอร์ Wi-Fi หรือกล้องวงจรปิดนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการคำนวณนะครับว่าเราควรใช้ UPS เท่าไหร่ดีให้เหมาะสมกับการใช้งานครับ สูตรการคำนวณนะครับ ก็คือเอาวัตต์นะครับ คูณกับ หนึ่งจุดสี่ ครับ และจะได้คำตอบออกมาเป็น VA ครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมใช้คอมอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ บวกหน้าจอนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบ คำตอบก็คือ หกร้อย นะครับ แล้วเราจะเอา หกร้อย นี้นะครับ ไปคูณกับ หนึ่งจุดสี่ ครับผมตามสูตร เสร็จแล้วผลที่ได้ออกมาก็คือ แปดร้อยสี่สิบ นะครับ ซึ่ง แปดร้อยสี่สิบ นี้ก็คือ แปดร้อยสี่สิบ VA ครับผม แปลว่า UPS ที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือต้องมีมากกว่า แปดร้อยสี่สิบ VA นะครับ ซึ่งนั่นก็คือ Syndome ECO ทู นะครับ แล้วก็มี Vertiv พี เอส เอ หนึ่งพัน Soho นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะมีเป็น APC Easy หนึ่งพัน VA นะครับ ซึ่งทั้งสามตัวนี้นะครับ มาในราคาแค่ สองพัน ต้นๆ เท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าคุ้มสุดๆเลยครับ เพราะว่าในราคาแค่ สองพัน ต้นๆ นี้ เมื่อเวลามีไฟดับหรือไฟกระชากนะครับ สามารถทำให้คอมในราคาหลายๆหมื่นไม่พังได้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าถามผมว่า UPS อะจำเป็นไหม ผมบอกเลยว่าจำเป็นมากๆครับ เพราะว่ามันสามารถช่วยชีวิตคุณเวลาทำงานไว้ได้ครับ มันอาจจะยังไม่เห็นค่าในตอนนี้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าไฟดับขึ้นมา คุณต้องขอบคุณมันแน่นอนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าเกิดสนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ Neoshop หรือไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์อื่นๆ เช่น Lazada Shopee NocNoc Facebook หรือ ไลน์ at Neoshop ครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ